شكوت إلى وكيعي سوء حفظي.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ พี่น้องครับ เกี่ยวกับเรื่องของชีวิตหลังความตาย ผมได้พูดคุยทำความเข้าใจกับพี่น้องมาตั้งแต่ คนคนหนึ่งเริ่มป่วย พอป่วยเสร็จก็จะเผชิญกับความตาย พอเผชิญกับความตายแล้ววิญญาณจะไปอยู่ที่ไหน อาลัมบัรซักเป็นยังไง โทษทันในอาลัมบัรซัก ความรื่นรมที่อยู่ในอาลัมบัรซักเป็นยังไงเนี่ยได้เรียนให้พี่น้องทราบไปหมดแล้ว รวมทั้ง วินาทีที่เกิดกิยามะห์ เราจะไปกันที่ทุ่งมะฮชัร ที่ทุ่งมะฮชัร มีกี่ขั้นตอนที่เราจะต้องผ่านขั้นตอนต่างๆเหล่านั้น จนกระทั่งได้ข้ามสะพานอัสซิรอต บางคนก็ข้ามพ้น บางคนก็ข้ามไม่พ้น นะครับมีอะไรบ้างที่จะเป็นสิ่งที่ช่วยเหลือเราให้สามารถข้ามสะพานอัสซิรอตเนี่ยได้พ้น แล้วก็จะได้เข้าสู่สวนสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วก็ในเรื่องของสวนสวรรค์ก็เช่นเดียวกันได้พูดคุยกับพี่น้องมาหลายตอน นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของผลไม้ในสวนสวรรค์ความใหญ่โตของสวนสวรรค์ การมีชีวิตอยู่ในสวนสวรรค์นะครับ แล้วก็ อาหารและเครื่องดื่มในสวนสวรรค์ นะครับว่าอาหารมื้อแรกของสวนสวรรค์เนี่ยคนได้เข้าสวรรค์ แล้วก็จะได้กินอาหารมื้อแรกนะครับของสวนสวรรค์เนี่ยมันคืออะไรทำมาจากอะไร สิ่งต่างๆเหล่านี้ได้พูดคุยกับพี่น้องไปหมดแล้วนะครับ แล้วก็เสื้อผ้าอาภรณ์ของสวนสวรรค์ก็เช่นเดียวกันนะครับได้พูดคุยกับพี่น้องไปหมดแล้ววันนี้ มาเน้นย้ำกันนิดนึงว่าเสื้อผ้าอาภรณ์ของสวนสวรรค์ ครั้งที่แล้วเราพูดค้างกันเอาไว้ เสื้อผ้าอาภรณ์ของสวนสวรรค์นี้พี่น้อง ไม่เหมือนกับเสื้อผ้าอาภรณ์ที่อยู่ในโลกดุนยานี้ ไม่ใช่แบบนี้พี่น้อง หรืออาจบางคนอาจจะมีดีกว่านี้ก็ไม่ใช่สิ่งที่เราเคยสัมผัส ตั้งแต่ชีวิตยังอยู่ในโลกดุนยานี้ ทุกอย่างเราไม่เคยสัมผัสมาก่อน เสื้อผ้าอาภรณ์ของชาวสวรรค์นั้นมีหลากหลายชนิด ในหะดีษบอกว่ามีสีสันที่สวยสดงดงาม ข้อสำคัญก็คือ สีไม่ตกไม่มีการเปื่อยขาด สีจะซีดจางไม่มี และชาวสวรรค์นี่ก็สามารถเลือกเฟ้นได้ อย่างบางมีอย่างหนามีนะครับได้ตามความปรารถนาเลย ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องของเสื้อผ้าอาภรณ์ในสวนสวรรค์เนี่ย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสไว้นะครับในสุเราะห์อัลฮัจญ์ อายะห์ที่23อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสว่า ยะฮุลลูนฟีฮามินอาซาวิรมินซะฮับ วะลุลุอันวะลิบาซุฮุมฟีฮาฮารีร ซึ่งอัลลอฮ์ได้ตรัสไว้หลายอายะห์ด้วยกันที่อยู่ในอัลกุรอาน ผมขอนำเอามาอายะห์เดียว ที่พูดเกี่ยวกับเรื่องของเสื้อผ้าอาภรณ์ในสวนสวรรค์ พวกเขา จะได้รับเครื่องประดับอันสวยงาม ที่มาจาก กำไลของทองที่บริสุทธิ์ และไข่มุกที่แวววาว และเครื่องนุ่มห่มของพวกเขานั้นจะเป็นแพรไหมที่นิ่มนวล ในหะดีษมีหลายบททีเดียวพี่น้อง ที่อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาบอกว่า เสื้อผ้าอาภรณ์ของคนที่อยู่ในสวนสวรรค์นั้น จะถูกถักมาจากใยไหม นะครับแล้วก็กลีบของดอกไม้บางชนิด ที่มีกลิ่นหอมมาก ทุกอย่างนี่จะมีความนิ่มนวล สีสดสวยไม่มีเปื่อยขาด ทุกคนจะได้สวมใส่เลือกเอาเลยตามความปรารถนา เพราะคนที่ได้เข้าสวรรค์นั้นพี่น้องรู้ไหม ละฮุมมายาชาอูนคนเหล่านั้นจะได้รับ ในสิ่งที่พวกเขามีความปรารถนา ดังนั้นปรารถนาที่จะได้สวมใส่เสื้อผ้าชุดอะไรเนื้อผ้าแบบไหนสีแบบไหนเชิญเลือกเอาตามสบาย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโปรดปรานให้อัลลอฮฺเมตตาให้นะครับ ประเด็นต่อมาพี่น้องเกี่ยวกับเรื่องของสวนสวรรค์ ในสวนสวรรค์เนี่ยมีคนใช้ ก็แน่นอนอย่างยิ่งพี่น้อง มันทำให้เกิดความเติมเต็มแบบอิ่มเอิบในเรื่องของความสุขสบาย ถ้าจะกินอะไรเราเอาอีกกินเอง ถ้าจะกินอาหารต้องเดินไปตักเองต้องเดินไปหาเองอย่างนี้จะเรียกว่าความสุขสบายได้อย่างไร ก็แสดงว่าในสวนสวรรค์อาจจะไม่สุขสบายก็ได้แต่ว่าหาใช่เช่นนั้นไม่ ในสวนสวรรค์มีแต่ความสุขสบาย เพื่อที่จะเติมเต็มอย่างเอิบอิ่มด้วยความสุขสบาย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้มีคนรับใช้อยู่ในสวนสวรรค์ด้วย ในสวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นพี่น้องอัลลอฮฺได้สร้างเด็กเอาไว้คอยรับใช้ แล้วก็คอยปรนนิบัติให้แก่ชาวสวรรค์ ซึ่งในอัลกุรอานเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสอย่างนี้ วะยะตูฟุอะลัยฮิมวิลดานุนมุคัลลาดูน อิซารอไอตะฮุมฮะซิบตะฮุมลุลุอันมันซูรอ อยู่ในสุเราะห์อัลอินซาน อายะที่19อัลลอฮ์พี่น้องลองไปเปิดดูนะอัลลอฮ์ได้ตรัสไว้ในอายะนี้อยู่ในสุเราะห์อัลอินซานอายะที่19อายะนี้มีใจความว่า และมีบรรดาเด็กรับใช้ในสวนสวรรค์นะครับมุคอลลาดูนผู้ที่เป็นอมตะ หมายความว่า เป็นเด็กที่น่ารักอย่างไรก็น่ารักอย่างนั้น เป็นเด็กรับใช้ที่หนุ่มสาวอย่างไรก็หนุ่มสาวอย่างนั้น ใบหน้าของพวกเขาจะยิ้มแย้มนะครับจะมีความเป็นอมตะที่เราเห็นแล้ว มันสวยสดงดงามจริงๆไม่สามารถที่จะพรรณนาออกมาเป็นคำพูดได้ อิซารอไอตะฮุมฮะซิบตะฮุมลุลุอันมันซูรอ เมื่อพวกเจ้าเห็นพวกเขาเจ้าก็จะคิดว่ามันเปรียบเสมือนไข่มุกอันงดงามที่ถูกกระจัดกระจายอยู่ทั่วสวนสวรรค์เลย นี่คือเด็กรับใช้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสไว้ในอัลกุรอาน ซึ่งแน่นอนอย่างยิ่ง เด็กรับใช้ตรงนี้อัลลอฮ์สร้างขึ้นมาทำไมอัลลอฮ์สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะ เติมเต็ม ให้อิ่มเอิบไปด้วยความสุข ที่อัลลอฮ์ต้องการที่จะประทานให้แก่คนที่อยู่ในสวรรค์ ในหะดีษนี่นะครับอธิบายอย่างนี้ ท่านอิบนุกะซีร ที่เป็นเจ้าของตัฟซีรอิบนุกะซีรเนี่ยได้อธิบายเอาไว้นะครับว่า เด็กเหล่านั้นเนี่ยเป็นเด็กที่มีความเป็นอมตะ นะครับเป็นเด็กที่มีความน่ารัก นะครับบางคนบอกว่าเป็นเด็กหนุ่มแล้วก็หญิงสาว บางคนก็บอกว่าเป็นเด็กรุ่นรุ่นนะครับที่ยังไม่ถึงขั้นความเป็นหนุ่มเป็นสาวเป็นเด็กโตขึ้นสักนิดหนึ่ง คอยปฏิบัติคอยรับใช้เป็นสิ่งถูกสร้างที่อัลลอฮ์บรรจุให้เติมเต็มอยู่ในสวนสวรรค์ เด็กเหล่านั้นทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิง เพราะคำว่าวะลาดุนเนี่ยไม่ได้เจาะจงที่เป็นเด็กผู้ชายอย่างเดียว ไม่ได้เจาะจงที่เป็นเด็กผู้หญิงอย่างเดียว ทั้งเด็กชายเด็กหญิงนี่แหละนะครับที่กำลังเติบโตขึ้นมา อายุก็ประมาณสัก 12 13 ประมาณนี่แหละนะครับซึ่งเป็นเด็กที่มีใบหน้าที่น่ารักนะครับใบหน้านั้นมีความ อะไรเอิบอิ่มไปด้วยความสดใสวัยเด็กนะครับ คนเหล่านั้นหรือเด็กเหล่านั้นเนี่ยจะสวมใส่เสื้อผ้าอาภรณ์ที่งดงามมากหน้าตาเนี่ยสวยสดงดงามนะครับเป็นผู้ชายก็หล่อเหลาทีเดียว เด็กเหล่านั้นเนี่ยมาวนเวียนอยู่รอบๆชาวสวรรค์เพื่อคอยปรนนิบัติคอยรับใช้ เด็กหนุ่มเหล่านี้เนี่ย ในตัฟซีรอิบนุกะซีรบอกว่า จะมีใบหน้าที่เปล่งประกายไปด้วย อาภรณ์อันสวยหรู และประดับด้วยอัญมณีที่มีเพชรน้ำงาม เวลาเห็นปั๊บชาวสวรรค์จะคิดว่านี่คือไข่มุกที่กระจายไปทั่วบริเวณสวนสวรรค์ ไม่มีความงามอันใดนะครับที่จะเทียบเท่ากับความงามของเด็กรับใช้เหล่านั้น นี่คือสิ่งที่อิบนุกะซีรได้นำเอาหะดีษบทหนึ่งมาอธิบายอัลกุรอานอายานี้ที่อยู่ในซูเราะห์ อัลอินซานอายะที่19ซึ่งพี่น้องลงไปเปิดดูนะครับเอาว่า คนรับใช้ในสวนสวรรค์มี แปลว่าปราสาทราชวังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างบ้านให้แก่เราสร้างปราสาทราชวังให้แก่เราเตรียมที่พำนักต่างๆเอาไว้ให้แก่เรานั้น มีคนรับใช้ นะครับมันไม่สกปรกในพี่น้อง ไม่มีความสกปรกไม่มีความเหม็น ไม่มีนะครับควันอะไรต่างๆที่จะมีเขม่าเหม็นออกมาไม่มี เนื้อตัวของเรา แม้กระทั่งเหงื่อของเราที่ไหลออกมาเนี่ยมันก็เป็นเหงื่อที่มีกลิ่นหอมเหมือนกับชะมดเชียง เราไม่ต้องอุจจาระเราไม่ต้องปัสสาวะ มีคนถามนบีว่าเอ๊ะแล้วอาหารที่กินเข้าไปเป็นยังไงล่ะของที่กินเข้าไปมันก็เป็นของที่หอมเป็นของที่ดีทั้งสิ้น และมันจะขับออกจากร่างกายด้วยการออกมาในรูปเหงื่อ เหงื่อที่จะมีกลิ่นหอมเหมือนดังชะมดเชียงอัลลอฮ์พี่น้องทุกอย่างที่เป็นข้อบกพร่องจะไม่เกิดขึ้นกับคนที่อยู่ในสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ เอาละพี่น้องครับ ประเด็นต่อมา ในสวรรค์เนี่ยมีตลาดด้วย มีหะดีษระบุไว้อย่างชัดเจนเลย ตลาดของชาวสวรรค์ เป็นยังไง พี่น้องบางคนอาจจะยังไม่รู้นะในสวรรค์มีตลาดด้วย มีสถานที่ชุมนุม มีริมแม่น้ำที่ชาวสวรรค์ หนุ่มๆทั้งหลายนี่นะครับก็จะไปชุมนุมกันที่นั่น แล้วก็จะไปเอาสาวสวรรค์จากชายแม่น้ำที่อยู่ตามคล้ายๆกับเป็นบังกะโลนะครับเป็นกระท่อมเล็กๆที่ปลูกเอาไว้สวยงามมากอยู่เรียรายอยู่นะครับอยู่ชายแม่น้ำชาวสวรรค์ก็จะไปหาสาวสวรรค์กันที่นั่นนะครับ ทีนี้ตรงนั้นอย่าเพิ่งอธิบายตรงนี้ก่อน ท่านอานัสอิบนุมาลิกรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ได้รายงานเอาไว้นะครับว่า อันนันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า อินนะฟิลญันนะติซูกอน นะครับแท้จริงในสวนสวรรค์นั้นมีตลาด นะครับ ที่มีตลาดกุสบานุลมิส ตลาดที่ทำมาจากเนินเขาที่มาจากชะมดเชียง เนินเขาอันนี้คงจะกว้างใหญ่ไพศาลมากเหลือเกินพี่น้องเพราะว่าสวรรค์นั้นมันกว้างใหญ่ไพศาล แน่นอนอย่างยิ่งตลาด มีตลาดแล้วจะมีขายของหรือเปล่าอันนี้พี่น้องไม่ต้องกังวล นะครับเอาเป็นว่าตลาดที่เป็นที่รับรู้ของเราก็คือมีการแลกเปลี่ยนมีการซื้อขายกันอะไรกันและในสวรรค์เราจะไปเอาตังค์ที่ไหนแล้วไม่ได้ทำมาหากินอัลลอฮ์พี่น้อง ไม่ต้องไปทำมาหากินแล้วไอ้ที่เราซอดากอฮ์ไปนี่แหละอันนั้นของเรา นี่มีหะดีษอยู่บทหนึ่งพี่น้องเล่านอกเรื่องสักนิดหนึ่งนบีเคยถามซอฮาบะห์นะครับว่า นี่พวกท่านทั้งหลาย มีใครบ้างในหมู่พวกท่าน ที่ทรัพย์สมบัติของชาวบ้านเนี่ยเป็นที่รักยิ่งสำหรับเขามากกว่าทรัพย์สมบัติของเขาเอง มีใครบ้างไหมที่ไปรักทรัพย์ชาวบ้านมากกว่าการรักทรัพย์ตัวเอง เหล่าบรรดาซอฮาบะห์ก็บอกว่ายารอซูลุลลอฮ์ ในโลกนี้คงไม่มีใครหรอกที่จะไปรักทรัพย์ชาวบ้านของเขามากกว่าทรัพย์ตัวเองต้องรักทรัพย์ตัวเองมากกว่าทรัพย์ชาวบ้าน เพราะทรัพย์ชาวบ้านไม่ใช่ของเรามันเป็นกรรมสิทธิ์ของเขาไปรักขนาดไหนก็ตามแต่เราก็เอามาจับจ่ายใช้สอยไม่ได้สู้รักทนุถนอมเก็บออมทรัพย์ของเราเองดีกว่า ใช่ไหม ท่านนบีก็เลยบอกว่ารู้ไหม ท่านทั้งหลายพอไปโลกอาคิเราะห์แล้ว ในโลกดุนยาเนี่ยทรัพย์ที่จ่ายไปในหนทางของอัลลอฮ์ช่วยเหลือเด็กกำพร้าช่วยเหลือแม่ม่ายช่วยเหลือคนจนช่วยเหลือเพื่อนฝูงที่เดือดร้อนทรัพย์เหล่านั้นที่จ่ายไปในหนทางของอัลลอฮ์นั่นแหละเป็นทรัพย์ของพวกท่านที่แท้จริง พอในโลกอาคิเราะห์ เราก็จะมีทรัพย์สินไว้จับจ่ายใช้สอยเราก็จะมีทรัพย์สินในการที่จะไปเที่ยวตลาดพี่น้อง แล้วถามว่าตลาดมันจะร้อนระอุแล้วก็จะมีความเจียวจ้าวเหม็น นะครับเหม็นกลิ่นปลาเหม็นกลิ่นไก่กลิ่นเนื้อ อะไรแบบที่เราไปเห็นในตลาดในดุนยาหรือเปล่า คำตอบก็คือไม่มี ทุกอย่างจะมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย หะดีษบางบทบอกว่าเราไม่ต้องใช้ตังค์ซื้ออะไรเลยก็ได้ไปเอามาอยากจะได้อะไรก็เอามาอยากจะไปกินอะไรก็ไปกินยะตูนะฮากุลละจุมอะติน ชาวสวรรค์นี่จะไปตลาดกันวันศุกร์ ที่ปากีสถานเนี่ยพี่น้องผมเคยไปเรียนหนังสืออยู่ที่นั่น ก็จะมีจุมบะบาซาร์บาซาร์ก็คือตลาดวันศุกร์วันศุกร์เนี่ยโอ้โหคนจะเอาของอะไรต่ออะไรมาขายกันเต็มไปหมดเลยพี่น้อง เต็มไปหมด นับไม่ถ้วนและสุดลูกหูลูกตา จะมีกันเฉพาะวันศุกร์เริ่มตั้งแต่หลังซุโบฮ์ของวันศุกร์เรื่อยไปจนกระทั่งถึงดวงอาทิตย์ตกดินบางทีกลางคืนก็ยังกางเต็นท์ยังต่อไฟนะครับมาขายสำหรับร้านค้าที่ยังขายไม่หมด ก็ขายกันยังดึกดึกดื่นๆเลยนะครับมีวันศุกร์ พอมาอ่านหะดีษบทนี้แล้วโอ้นึกถึงตอนที่ไปอยู่ที่ไหนอ่ะ ไปอยู่ที่ปากีสถานมีตลาดวันศุกร์วันอื่นไม่ค่อยมีหรอก ในสวรรค์ของอัลลอฮ์เช่นเดียวกันพี่น้องอธิบายอย่างนี้ว่า วันศุกร์นั้นมีนะครับวันศุกร์มีตลาดวันศุกร์ที่อยู่ในสวนสวรรค์ ฟะตะฮุบบุรีฮุชิมาลิน ฟะยะฮซูฟีวุจูฮิฮิมวะซิยาบิฮิมวะบุยูติฮิม วะยัซดาดูนะฮุสนันวะญะมาลัน นะครับ เวลาไปถึงตลาดปั๊บก็จะมีลมแห่งความรื่นรม ลมเนี่ยหอมกรุ่น นะครับมันเป็นลมชนิดหนึ่งที่พัดมาจากด้านทิศเหนือ มากระทบกับใบหน้าของพวกเขา มาสัมผัสกับเสื้อผ้าอาภรณ์ของพวกเขา จึงทำให้คนเหล่านี้เนี่ยเพิ่มความสวยงามเพิ่มความหอมที่ตัวของเขา อัลลอฮ์พี่น้องตลาดบ้านเราเนี่ยไปดูเนี่ยนะใกล้ๆแถวหน้ารามแถวๆเนี่ย แถวๆอะไรแหละ พัฒนาการเนี่ยหรือแถวๆคลองตันอัลลอฮ์เข้าไปตลาดไหนนะไปที่แผงปลาไปที่แผงเนื้อไปที่แผงไก่โอ้โหกลิ่นมัน เหม็นอุตลุดไปหมด เข้าไปในตลาดที่อยู่ในสวนสวรรค์ ตลาดนี้อยู่บนเนินเขาที่มาจากชะมดเชียง ไอ้เนินเขาที่มาจากชะมดเชียงเนี่ยมันก็หอมอยู่แล้วพี่น้อง แล้วไปอะไรอีกล่ะพี่น้องอัลลอฮ์ไปมีลมมากระทบไอ้ลมเนี่ยมาเวลามาสัมผัสที่ใบหน้า ลมอันนี้มาจากทิศเหนือของสวรรค์มาสัมผัสเสื้อผ้าอาภรณ์ ในหะดีษนี้บอกว่า ยัซดาดูนะฮุสนันวะญะมาลัน จึงทำให้คนเหล่านี้เนี่ยนะมีความสวยงามเพิ่มขึ้นด้วยจากลมชนิดนี้ ที่เขาได้ไปพบเจอในตลาดที่อยู่ในสวนสวรรค์ เพิ่มความสวยงามแล้วก็เพิ่มความหอมกรุ่นด้วย นะครับ เมื่อพวกเขากลับมาจากตลาด นะครับดูต่อฟะยัรญิอูนะอิลาอะฮลีฮิม วะกอดิสดาดูฮุสนันวะญะมาลัน เมื่อพวกเขาเหล่านั้นกลับมาจากตลาดกลับไปหาใครครับกลับไปหาภรรยาสิ ที่อยู่ในคฤหาสน์ที่อยู่ในปราสาทกลับไปหาภรรยา โดยแน่นอนยิ่งพอมาที่ตลาดปั๊บไอ้ความหล่อความสวย ความหอมเนี่ยมันเกิดขึ้นที่ตัวของเขาอย่างมากมาย ฟะยะกูลูละฮุมอะฮลูฮุม บรรดาภรรยาที่อยู่ในครอบครัว บรรดาภรรยาที่อยู่ในครอบครัวเนี่ย ก็จะออกมาต้อนรับ นะครับ แล้วก็ดอิสดัตตุมฮุสนันวะญะมาลัน อัลลอฮ์ทำไมนี่พวกท่านทั้งหลายนี่ ไปทำอะไรกันมา ไปไหนกันมาหรือ ไปอยู่ในส่วนไหนของสวนสวรรค์หรือถึงมีกลิ่นหอมมากแล้วก็มีความหล่อความสวยเพิ่มขึ้นเยอะเลย ฟยากูลูน บรรดาผู้ชายทั้งหลายที่ออกไปข้างนอกแล้วก็ไปสัมผัสลมชนิดหนึ่งที่อยู่ในสวนสวรรค์นะพี่น้อง ลมชนิดนั้นที่บอกสัมผัสแล้วทั้งหอมทั้งสวยขึ้นทั้งหล่อขึ้น คนเหล่านั้นก็จะกล่าวอีกว่าอันตุมกอดิสดัตตุมฮุสนันวะจามาลัน พวกท่านก็เช่นเดียวกันอยู่ในปราสาทราชวังนี่ทำอะไรกันมันถึงได้สวยสวยเกิดขึ้นอย่างมากเลยเนี่ยพวกเธอเนี่ยเหล่าบรรดาภรรยาของฉันเอ๋ยทำไมพวกเธอสวยจริงๆสวยมากกว่าเก่าเยอะ อัลลอฮ์พี่น้อง นี่คือหะดีษบทหนึ่ง ที่บันทึกโดยท่านบัซซาร์รายงานจากท่านอานัสอิบนุมาลิกอยู่ในอิบนุกะซีรตัฟซีรอิบนุกะซีรมีระบุหะดีษบทนี้เอาไว้นะครับซึ่งกล่าวถึงตลาดในสวนสวรรค์ก็เอามาเล่าให้พี่น้องฟังว่านี่แหละชีวิตหลังความตายของเราหลังจากที่เราได้ผ่านพ้นกระบวนการต่างๆที่จะต้อง ผ่านชีวิตของเราในชีวิตหลังความตาย เช่นต้องอะไรนะมารวมตัวกันในทุ่งมะฮชัรมาที่บ่อน้ำของท่านนบี อะไรอีกล่ะมาชั่งบนตาชั่งมาถูกมอบบัญชีทางมือขวาหรือทางมือซ้ายถูกกางบัญชีออกถูกสอบสวนทีละคนทีละคน หลังจากนั้นก็จะต้องข้ามสะพานกว่าจะไปถึงสวรรค์ได้เนี่ยอัลลอฮ์ผ่านขั้นตอนต่างๆมากมายเหลือเกิน พอเข้ามาสู่ในสวนสวรรค์อัลลอฮ์พูดกับพี่น้องหลายตอนเลยเห็นไหมตลาดในสวนสวรรค์ก็มี นี่คือสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ ประเด็นต่อมาพี่น้อง การพบปะสนทนากันของชาวสวรรค์เป็นยังไง ไม่ได้อยู่คนเดียวเราอยู่กับชาวสวรรค์เนี่ยแล้วสวรรค์ของอัลลอฮ์เนี่ยแต่ละห้วงของสวรรค์เนี่ยมีเป็นร้อยๆชั้นเคยบอกกับพี่น้องไปแล้วเช่น อะไรเช่น ห้วงของคนที่เป็นมุจาฮิดีนทั้งหลาย ห้วงของสวรรค์ห้วงนั้นมีเป็นร้อยชั้นห้วงเดียวนะมีเป็นร้อยชั้น แต่ละชั้นเนี่ยห่างไกลกันราวฟ้ากับดิน ห่างกันขนาดนั้นกว้างใหญ่ไพศาลมาก เราจะมียานพาหนะ ในการที่จะไปยังสวรรค์ต่างๆแต่ที่อยู่ของเราเนี่ยก็จะอยู่ในที่แห่งหนึ่งที่เราจะรู้ด้วยตัวของเราเองเลย เหมือนดังเราเนี่ยนะนบีเปรียบเทียบอย่างนี้ เหมือนดังผมเนี่ย ผมไปอยู่สมมติไปเรียนอยู่ปากีสถาน ไปอยู่ปากีสถานมา5ปีหรือ4ปีครึ่งเป็นอย่างต่ำ อยู่มา5ปีพอกลับ นั่งเครื่องบินจากปากีสถานที่การาจีเนี่ยเป็นเมืองหลวงเก่านะมาถึงกรุงเทพปั๊บพอมาถึงกรุงเทพปั๊บเนี่ยรู้เลยว่า บ้านผมเนี่ยอยู่ที่ไหน ทั้งที่จากไปนาน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เช่นเดียวกันอัลลอฮฺใส่บรรจุข้อมูลนี้เอาไว้ในสมองเลยพอเข้าสวนสวรรค์ปั๊บทุกคนรู้เลย บ้านของเขาอยู่ตรงไหน อยู่ชั้นไหนอยู่ในห้วงสวรรค์แถบไหนบ้างรู้ทันทีเลยไม่หลงเลยพี่น้อง ก็จะมียานพาหนะขับขี่ไปเราไม่รู้ว่ายานพาหนะในสวนสวรรค์เป็นอย่างไร นะครับ นี่คือสิ่งที่เป็นเกี่ยวข้อง กับสวรรค์ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ คนในสวรรค์นี่พบเจอกันด้วยนะพี่น้อง พบเจอกันในสวนสวรรค์ อ้าวอธิบายนิดนึง ชาวสวรรค์เนี่ยเขาไม่ได้อยู่ต่างคนต่างอยู่นะ คนเหล่านั้น จำได้ไหมมีอยู่ครั้งหนึ่งผมบอกกับพี่น้องว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะถอดเอาความอิจฉาริษยาออกไปจากหัวใจจะถอดเอาความเกลียดชังออกไปจากหัวใจจะถอดเอาการข่มเหงดูถูกรังแกความเครียดแค้นต่างๆ ที่มันยังค้างค้างอยู่ในดุนยาเนี่ยอัลลอฮ์ถอดออกหมดเลย ในขณะที่เราเข้าไปอยู่ในสวนสวรรค์เราจะมีความรักต่อคนอื่นอย่างมากมาย ทุกคนจะไม่มีการนะที่จะอยู่ตัวใครตัวมันเองอย่ามายุ่งนะนี่คฤหาสน์ของฉันนะเดี๋ยวถ้ามายุ่งแล้วก็เดี๋ยวได้ต่อยกันไม่มี ทุกคนจะยิ้มแย้มจะคิดในสิ่งที่ดีๆไม่มีการอิจฉาไม่มีการโกรธไม่มีการเกลียดไม่มีการน้อยใจไม่มีเลยเรื่องอะไรไม่ดีไม่ดีที่อยู่ในดุนยาเนี่ยไม่มีเลย ชาวสวรรค์นี่ก็จะไปเยี่ยมเยียนกันพี่น้อง การพบปะกันในสวรรค์นั้นพวกเขา จะรำลึกถึงอดีตในอยู่ในดุนยาโอ้ ในหะดีษบอกเอาไว้อย่างนี้นะรำลึกถึงอดีตก็แสดงว่าจำได้นะ ก็วัลลอฮุอาลัม แล้วก็สาเหตุที่อัลลอฮ์ให้ประทานความเมตตาให้แก่พวกเขาโดยพวกเขาได้เข้ามาสู่สวนสวรรค์เนี่ยนะ เขาก็จะกล่าวกันอัลลอฮ์อัลลอฮ์เมตตาฉันจริงๆอยู่ในดุนยาเนี่ยแม้ว่าฉันจะลำบากพอเวลาฉันเข้ามาอยู่ในสวนสวรรค์ เข้ามาเพียงแป๊บเดียวเนี่ยไอ้ความลำบากในดุนยาเนี่ยฉันลืมหมดเลยก็จะไปคุยกันโอ้อยู่ในดุนยาฉันเคยป่วยฉันเคยป่วยแล้วโอ้ท่านนี่แหละมาเยี่ยมฉันคุยกัน ไปเยี่ยมเยียนกันแต่ว่าจำไว้นะ อะไรที่เป็นข้อบกพร่อง อะไรที่เป็นความโกรธเคืองเป็นความเจ็บแค้นอะไรก็ตามแต่ในสวนสวรรค์ไปเล่าสู่กันฟังเฉยๆไม่มีการเครียดแค้น อาจจะมาเล่าโอ้โหอาจารย์ซิดดีกจำได้เปล่าตอนที่เราเรียนมัธยมเนี่ยนะเราต่อยกันนะโอ้โหเอาไม้ทีลิ่นวิ่งกลางถนนไล่ตีกันเอาไม้เหล็กฟุตไล่ตีกระบาลกัน ถ้าเกิดว่าได้อยู่ในสวนสวรรค์ก็จะเล่ากันฟังแบบสนุกสนุกเฉยๆนะไม่มีการโกรธกันอีกแล้วไม่มีการเครียดแค้นนะครับ โอ้จำได้ไหมฉันเนี่ยเคยทำผิดนะฉันไปลักตังตัวย่อเนี่ยคุยกันอันนี้ พอเรารับรู้กันแล้วก็จะมีความสุขหัวเราะ นะครับหัวเราะกัน อ้าว ที่บอกว่าในใจเนี่ย ไม่มีการโกรธไม่มีการเกลียดไม่มีการบาดหมางไม่มีความน้อยเนื้อต่ำใจอีกเป็นยังไง วะนะซะนากุรอานบอกอย่างนี้นะ วะนะซะนามาฟีซุดูริฮิมมินฆิลลิน อิควานันอาลาซุรุรินมุตะกอบิลีน และเรา ได้ถอดถอนความเครียดแค้นความชิงชังความโกรธเกลียดออกไปจากหัวใจของพวกเขา หมายถึงคนที่อยู่ในสวรรค์ และก็ทำให้ชาวสวรรค์นี่ทำไมรักกัน เป็นพี่น้องกัน มีความเหนียวแน่นมีความเป็นห่วงมีความรักกันอย่างมาก ต่างคนก็ต่างหน้าหันหน้าเข้าหากัน เพื่อที่จะมาพูดคุยกันเพื่อที่จะมาเยี่ยมเยียนกัน อยู่บนเตียงอาลาซูรูรินมุตกอบิลีนนั่งอยู่บนเตียง ทองคำเตียงแห่งเพชรเนี่ยท่านก็มีฉันก็มีโอ้ยเรามีความสุขกันจริงๆนั่งคุยกันหัวเราะกันรำลึกถึงเหตุการณ์ที่อยู่ในดุนยาแต่ว่าเป็นการกล่าวแล้วก็ไม่มีการเครียดแค้นไม่มีการกล่าวเพื่อความสนุกสนานกันเฉยๆ นี่คือสิ่งที่อัลกุรอานได้บอกเอาไว้ เพราะฉะนั้นพี่น้อง ขอเถอะพี่น้อง ดุนยานี่จะลำบากขนาดไหนก็ตามแต่ความดีของเราอย่าบกพร่องนะ ด้วยความดีตรงนั้นแหละจะนำเราไปสู่ความเมตตาของอัลลอฮ์และด้วยความเมตตาของอัลลอฮ์ตรงนั้นแหละจะนำเราเข้าสู่สวนสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ คงจะ จากกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเรื่องของสวรรค์ยังไม่จบนะพี่น้อง ครั้งต่อไป จะได้คุยกับพี่น้องว่าคนที่อยู่ในสวนสวรรค์เขาปรารถนาอะไร เขามีความปรารถนาอะไรเขาอยากจะได้อะไรกันเป็นส่วนใหญ่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกเอาไว้แล้วก็ สิ่งที่พี่น้องควรอย่างยิ่งที่จะต้อง จำเอาไว้ให้หนักแน่นเลยก็คือว่าสวรรค์ มีไว้สำหรับคนดีของอัลลอฮ์ นรกมีเอาไว้สำหรับคนชั่วของอัลลอฮ์อยากเข้าสวรรค์ต้องเป็นคนดีของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
شكوت إلى وكيعي سوء حفظي.